สวัสดียามเช้าเจ้า ตอนนี้กวางก่ำลังมาหาของกิ๋นเจ้า กวางอยู่ตี้เมืองละปูน ละปูนก็คือจังหวัดลำพูนเจ้า กวางจะมากิ๋นก๋วยเตี๋ยวตี้น่าจะเป๋นราคาตี้ถูกมากๆ แล้วเจ้า เป๋นก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 2 บาท อยู่ตี้ละปูนเจ้า ก็เลยตามหาร้านจ๋นเจอละ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ใก้ๆ กับสนามกีฬากลางจังหวัดลำพูนเจ้า ปะ เข้าไปในร้านกั๋นดีกว่า ร้านเนี่ยก็มีชื่อว่าร้านเฮียเจเจ้า เปิดในวันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดทุกวันจันทร์เจ้า ร้านเฮียเจมีทั้งกาแฟโบราณ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเจ้า เปิดเสิร์ฟตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 2 นี่มาแลงบ่ได้กิ๋นนะ เจ้าแรกของคนไทย หนึ่งเดียวของคนละปูนที่ตั้งใจอนุรักษ์กาแฟและอาหารโบราณ มาเจ้า กิ๋นดีๆ นี่บ่ ทางไหน ทางนี้เนาะ อ๋อ อันนี้เป๋นร้านกาแฟ ได้อยู่ อันเดียวกั๋น สั่งจะใด ใบออเดอร์คือคิวนั่งโต๊ะ รอเรียกนั่งลำดับที่ 1 เขียนใบออเดอร์เสียบ เสียบหนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งใบ เครื่องรถแจ้งคนทำ กะสั่งให้พอ รอรอบสองเดี๋ยวจะเสียอารมณ์เจ้า คือแบบกะสั่งรอบเดียวหื้อมาหมดๆ แต่ถ้าสั่งแหมนี่อาจจะเมินได้เจ้า เฮียเจก็จะทำตามออเดอร์ของลูกค้า โปรดใจเย็นๆ นั่งรอที่โต๊ะ อันนี้เนาะ แล้วเฮาโต๊ะอะหยัง โต๊ะ 3 นี่ไง เปิ้นก่ำลังทำก๋วยเตี๋ยวคำละ 2 บาท โต๊ะ 3 ชื่อกวาง เอารสปกติเนาะ เอากี่ถ้วย พี่เบนกินกี่ถ้วย กองกะกองกิน 10
รสเผ็ด 10
เผ็ด 10 ใช่ไหม เผ็ด 10 ปกติ 10 เนาะ รวม 20
น้อยไป ปกติ 20 เลย
ฮะ
โอเค
หมดเหรอ
ใช่
มีอย่างอื่นอีกนะ
อือฮึ
อ่ะ ปกติ 20 เนาะ เผ็ด 10 เนาะ อ่ะ จ่ายเงินสดหรือโอน สดเนาะ อ่ะ นี่เจ้า สั่งไป 30 ถ้วย สั่งก๋วยเตี๋ยวกั๋นมา 30 ถ้วยเจ้า นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็จะมีขนม มีพาย มีมินิพายเจ้า มีหลายรส มีรสไก่ รสเผือก รสสับปะรด แล้วก็มีน้ำดื่ม ดูแอบส่องข้างใน <laughs> เปิ้นเตรียมกั๋นเป๋นตั้งเป๋นตั้งเลยนะ
มานั่งรอ
นั่งรอสักแป๊บเจ้า เฮามาเจ๊า เฮามาเจ๊า ต๋อนนี้เวลาประมาณ 10 โมง 10 โมงก็คนก็ห้าโต๊ะแล้วนะ <laughs> ถ้ามาช่วงเตี้ยงนี่ถ้าจะแบบต้องรอคิวกั๋นนั่งขนาด เปิ้นเลยถึงบอกว่าสั่งกำหื้อสั่งแบบพร้อมตี้จะกิ๋นเลย ถ้ารอแหมรอบก็คงจะใจ๊เวลานาน สั่งไปกำ 30 ถ้วยเจ้า แต่กี้ตี้ผ่อเปิ้นก็จะมีตึงแบบของคนใหญ่แล้วก็ของเด็กตวยนะ ของเด็กก็จะเป๋นแบบอาจจะบ่เผ็ด แล้วก็มีหื้อติ๊ก มีผักหรือบ่มีผัก ไอ้เจ้าก็จัดหื้อต๋ามนั้นเจ้า รอก่อน รอก่อน ร้านนี้ก็หยุด หยุดทุกวันจันทร์ เปิด 9 โมงถึงบ่าย 2 เจ้า ถ้ามาช่วงแลงนี่ก็บ่ได้กิ๋นละ พิกัดนี่ถ้ามาง่ายคืออยู่ตรงหน้าสนามกีฬากลาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดละปูนเลยเจ้า ตรงข้ามเลย วันนี้ก็อากาศดี ฝนตกมาแต่คืนนี่ก็จะชุ่มฉ่ำ ชุ่มกายเย็นใจ๋ ตังหลังเปิ้นก็กางเต็นท์อะหยังก็บ่ฮู้ ก็จะมีเสียงอี๊ดอาด อี๊ดอาด อี๊ดอาด มีเสียงตะโกน ตะโกนหื้ออันสัญญาณกั๋น เดี๋ยวรอกั๋นก่อนนะเจ้า
อ๋อ ได้
อันนี้เปิ้นก็ก่ำลังทำเลยเจ้า อันนี้ก็ เปิ้นก็จะมีเครื่อง ใส่เครื่องไว้ แล้วก็ค่อยๆ ตักน้ำซุปใส่ วันนึ่งนี่ขายได้ประมาณกี่ถ้วยเจ้า 2,000 อัพเจ้า ต้องอู้เป๋นหลักปันเนาะ พวกมากำนี่เฮาสั่งกำ 20 30 เลย อันนี้อันโบราณ โบราณ นี่ก็ตะกี้ก็ก่ำลังสั่งกาแฟไปนะเจ้า ก็จะลองชิมกาแฟโบราณ ก็จะเป๋นนรสิงห์ เป๋นกาแฟสดโบราณ เป๋นซิกเนเจอร์ของร้านเจ้า เปิ้นบอกว่าจะมีรสขมกลมกล่อม แล้วก็ออกปลายน้ำตาลนี่เจ้า นำมาชิมดู นั่งรอ
3,000 แล้วของเนี่ย 2,000
เจ้า ขอบคุณค่ะ มาแล้วเจ้า มาก่อนแล้วเจ้า 20 ถ้วย ตะกี้เฮาสั่งปกติไป 20 ถ้วย แล้วก็สั่งเผ็ดไป 10 ถ้วยเจ้า หนึ่งถ้วยเนี่ยเฮาได้มามันก็จะมีเป๋น มีเส้นเนาะ มีลูกจิ๊น ผ่าเสี้ยว แล้วก็มีหมูแดง ก็จะมีถั่ว ถั่วฝักยาว แล้วก็จะมีเกี๊ยวเจ้า คือตี้ดูนี่ก็เปิ้นมีตะเกียบ เปิ้นมีจ๊อนหื้อ แล้วก็เปิ้นแบบบ่มีเครื่องปรุงนะ คือแบบเปิ้นปรุงสำเร็จไปแล้ว นี่มันตักแบบนี้ รสชาติมันแบบ มันบ่ต้องปรุงเลยเจ้า เปิ้นเลยมีเครื่องปรุงหื้อ รสชาติมันแบบ มันคือต้มยำค่อนข้างที่จะครบรสละ แต่มันจะมีหวานออกมาหน่อยๆ ลำนะ เหมือนเฮากิ๋นขนมถ้วยอะ <laughs> กิ๋นขนมถ้วย ผ่านไปแล้วหนึ่งถ้วย ต่อไปถ้วยตี้สอง คือถ้าใผปาละอ่อนมากิ๋นนะ มันทำหื้อละอ่อนเพลินนะ ทำหื้อละอ่อนกิ๋นม่วนกิ๋นได้ แล้วก็ปกติละอ่อนก็จะกิ๋นบ่นักเนาะ คือเฮาสั่งถ้วยน้อยอะ ก็จะแบบทำหื้อละอ่อนกิ๋นเพลิน ก็กิ๋นต๋ามตี้ละอ่อนกิ๋น ก็เลยสังเกตว่าหลายๆ โต๊ะก็จะปาละอ่อนมากิ๋นกั๋นนักอะเจ้า มันเป๋นถ้วยแบบขนาดเล็กเนี่ย เพลินๆ กิ๋นไปเนาะ มันกลมกล่อมเนี่ย บ่ต้องได้ถามหาเครื่องปรุงเนาะ เขาบอกว่า ช้อนถ้วยไม่ควรเกินห้าชั้น เดี๋ยวมันจะตกแตก แตกหนึ่งใบคิดค่าปรับ 10 บาท ค่าปรับ 10 บาท กาถ้วยนี่แป๋งแบบก๋วยเตี๋ยวนะ ตากล้องกิ๋นไปแล้วเจ็ดถ้วย ออนกิ๋นไปสามถ้วย หมดแล้ว 5 ถ้วย แล้วก็ไปแล้ว 12 ถ้วย
กวางฮะ
เจ้า <laughs> อันนี้แบบเผ็ด
ขอที่เก็บตังค์นะฮะ
เจ้า เป็นตาไดเจ้า 60
เป็น
บวกกาแฟ
60 60เอาน้ำก่อนต่อ
เจ้า เป็นนรสิงห์ 1
เป็นนรสิงห์หนึ่งเป็น60 60 60เป็น90 บาท
90 บาทเจ้า ก๋วยเตี๋ยว 30 ถ้วย 60 บาท กาแฟ 1 แก้ว 30 บาท รวมกันเป็น 90 บาทเจ้า
ต้องทอนนะฮะเดี๋ยว
ขอบคุณเจ้า ตะกี้เขากินแบบปกติไปละ หมดไปอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นแบบเผ็ด ถ้าเป็นเผ็ดนี่ดูง่ายๆนี่จะมีแบบพริกแห้ง จะเห็นเป็นพริกเยอะกว่าแบบปกติ โอ้ น้ำพริกเยอะเหมือนกันนะ ตัวหอมแบบพริกเผา ตัวหอมเป็นพริกเผาเยอะกว่า น้ำพริกกะหล่ำอ่ะ น้ำพริกกะหล่ำมันจะเผ็ด ไม่ใช่มันเผ็ดทีหลัง เผ็ดแต่อร่อย เหมือนตากล้องหายไปแป๊บหนึ่ง
10 ถ้วย
<laughs> แต่เพิ่มมาแหม 10 เจ้า
เอาแบบไม่เผ็ด
<laughs> เอาแบบไม่เผ็ด อันนี้เผ็ดเนาะ อร่อยนะแต่มันเผ็ดทีหลังอะ
ไม่จะได้เอามา
เผ็ดทีหลังอะ หยุดกินแล้วเผ็ดอะ แต่มันหอม หอมพริกแห้ง หอมพริกคั่ว คนนั่งละ เดี๋ยวรอแหม 10 ถ้วยนะเจ้า ถ้าเราสั่งเพิ่มไป เผ็ด เผ็ดนี่คือเผ็ดจริงๆ แล้วคือฮ้อนปากเลย ฮ้อนปากคือ คนนักขนาด ดูคน เจ้า คนเต็มร้านเลย นี่นรสิงห์ของเราเจ้า นรสิงห์เฮียเจ นี่เป็นแบบเมนูซิกเนเจอร์ของร้าน แอบดูดกาแฟมา ลำอ่ะ หอมหอม อร่อย
น้ำขวดเดียว 9 บาท น้ำขวด 9 บาท
ถูก น้ำเปล่าขวด9 บาท ปกตินี่จะขวด10เนาะ ที่นี่ขายขวด9 บาท กาแฟโบราณนรสิงห์หอมมาก หอมอ่ะ ลำเจ้า เปิ้นว่าเป็นซิกเนเจอร์เนาะ มาก็ต้องกินซิกเนเจอร์ของร้าน อร่อย
ยกที่หนึ่งหมดไปแล้ว
ยกที่หนึ่งหมดไปละ 30 รอยกที่สองต่อ30 <laughs> ก็แนะนำว่าถ้าใครมาก็หื้อกะปริมาณตี้ตั๋วเก่ากิ๋น กิ๋นไปประมาณกี่คำ <laughs> ก็สั่งไปต๋ามจ๋ำนวนถ้วย ต๋ามนั้นนะเจ้า จะได้ประมาณรอบเดียว นี่ก็สั่งเพิ่มไปอีก 10 ยกสอง
ใช่ ยกสอง
ยกสอง รอบปิดท้าย แหม 10 ถ้วย กี่คน อิ่ม อิ่มเจ้า ต้องกิ๋นไปประมาณกี่ถ้วยอะ ประมาณ 10 นิดๆ 10 นิดๆ ก็อิ่มนะ ถ้าเฮาแบบค่อยๆ กิ๋น แต่ว่าถ้า นี่คือมันจะ เฮาหันจะอี้แล้วมันทำหื้อเฮากิ๋นเพลิน ทำหื้อเฮากิ๋นได้นักกว่าหั้นนะเจ้า นี่ก็เป๋นบรรยากาศก๋านปามากิ๋นก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 2 บาทตี้เมืองละปูนของ ก.กวางเจ้า แล้วรอบหน้า ก.กวางจะปาไปกิ๋นหรือปาไปแอ่วอะหยังตี้ไหนแหม ฝากติดต๋ามต่อในต๋อนต่อไปนะเจ้า เดี๋ยว ก.กวางขอกิ๋นต่อก่อน ตามต๋ากล้องละ แล้วปะกั๋นใหม่เจ้า